สบายดีป่าลุง พบช่องน้องมอสคือเก่าลุงเอ้ย ตอนนี้กำลังสิเฮ็ดสวนดอกไม้ลุงเอ้ย อยู่บ้านหลังสีเขียวป่าลุง เขยหล่ากำลังไปเปลี่ยนเสื้อป่าลุงเอ้ย เสื้อบ่มีหมวกฮ้อนแดดเพิ่นว่า ตัดไม้มาเรียบร้อยป่าลุงเอ้ย ถ้าเฮ็ด เอา <laughs> กำลังกล้องก็พลิกไปพลิกมา
ลงมันสุดสิ
เฮ็ด ตอนนี้กำลังสิตอกเหล็กตะปูใส่ป่าลุงเอ้ย เอาลวดมัดเพิ่นว่า สบายดีป่าลุง
สบายดีพี่น้อง
เอาเจ้าเอาสิไปได้
มัดเลยแหละ ตอนนี้เฮากำลังสิเฮ็ดฮั้วดอกไม้พี่น้องเอ้ย
เขาซื้อดอกไม้อยู่ไหม
แม่น เขาลุง เขาน้องเขาหลา ไปหาหลานชาย เพิ่นก็สิพากันแวะซื้อดอกไม้เลย
หาหลานชายอยู่ไหน
บ้านโนนฮาง อยู่กันตู้เติ้นอะไร อ้าว ร่อนกันเด้ ลุงน่ะเด้ เพิ่นได้เมื่อวานนี้ ยังบ่มีชื่อเลย จักสิชื่อแนวใดเนาะ
ยังบ่มีชื่อ
ซอยมา ซอยตั้งชื่อเด้อ
ซอยตั้งชื่อนะ
เอาลวดมัดโลด มันอยู่เฮิง
เอาลวดมัดเพิ่นว่า ป่าลุงเอ้ย
ตอกเดี๋ยวมันก็ค่อย
เอาลวดเลย
เอาลวดเลย
ถึงมาตรฐานบ่
แม่น
เจ้าไปตัดไม้ผู้เดียวจะบ่เนี่ย
แม่น
ตัดแต่เช้าพุ้น
แต่เช้าเลย ตื่นมาเฮาก็ไปตัด
ลวดมัดป่าลุงเอ้ย แดดมื้อนี้
แดดแฮงเนาะ
แม่น
บ่ได้ว่าแดดธรรมดา
แดดอีหลีดอก
เออ ลมอยู่ แต่ว่า โอ้โห แต่ว่าอยู่
ลมแต่เฮิงมาบ่ใหม่ละ
วานนี้เลย
วานนี้
ตอนค่ำได้พากันเฮ็ดกับเขาลุงมาแล้ว เขาหลายคน
ว่าในนวดปวดหัวเมื่อที่
เป็นหยังคือปวดหัว
จักควันไฟถือปวดหัวลุงเอ้ย
ควันไฟถือแล้วปวดหัว
แม่น เมื่อฮอดอาบน้ำแล้วก็นอน
เป็นอะไรเฮือนน่ะเฮ้ย
ตอนนี้กำลัง
แล้วเดี๋ยวนี้
ยังบ่ทันได้มุงลุงเอ้ย ทางเบิ่ง
ทางเบิ่งบ่
แม่น มุงหลังคาไว้ซื่อ เพราะว่าย้านบ่มีเงิน
เออ แต่ว่าสิมุงหลังคาไว้ก่อนบ่
แม่น มุงหลังคาไว้ก่อน บ่มีเงินแอ้มลุงเอ้ย เฮ็ดไปเรื่อยๆ
เฮ็ดไปเรื่อยๆ เนาะพี่น้องเนาะ เนาะว่าเนาะ
แม่น
เฮ็ดไปเทื่อละนิดเทื่อละหน่อย คันมีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นซอยก็เฮ็ดไปเทื่อละหลาย
เฮ็ดเทื่อละหลาย
คันบ่มีก็เฮ็ดไปเทื่อละหน่อยก่อน
ตอนนี้กำลังมุงหลังคาบ่ เพิ่นเอาเทบ่ เทเสากลางอย่างนี้ เขาเทปูน เพิ่นบ่ใส่ไม้
ก็แอวบ่หรือหยังนะ เฮาก็บ่จัก
เพิ่นบ่ใส่ไม้ จักเสร็จ
เอาตัวยาวเลย
เป็นยาววะ
ไม่คือปวด เอาดิ่งหาเนาะ
เห็ดสองคนไปลงเอ้ย
สองคนมัน
แต่พูดจักว่าเสร็จเป็นเลยบ่เป็นอ้าวรักต้นคือเขาหน้าเอง
พยายามไปหยิบเธอเลย มันบ่ปีบเลย โอ้ตับสับโอเค
เอายาวๆรุ่นวันนี้นะ
เอาเลย
ตัดวงรวมหลาย สัตว์เลย
บ่เป็นหยังจุ่มนี้เอาไว้อันมา ปลายมัน
โอ้ยมัดไปมัน
ตัดไม้พี่น้อง
ตัด ตัด
บ่มีปัญหา
ทำพอดีบ่
อย่างพอดีอยู่เท่านั้นเนาะ ตัดไม้ตัดไม้คือเอาไว้ปลายตัวน่ะ บ่เสียดอก
โอ้
คือ นี่ โอเค
ที่ใครบอก เหมือนคนอยู่เพื่อนลุงเอ้ย ไม่หลายอยู่คนเดียว
อยู่ผู้เดียวพี่น้อง
เห็นน้องสลาเฮทำหาตัวเป็นพวกมันยังวะ
ไม่ใช่โทรมาให้มาเฮ็ดหัวซอยเฮา
อ๋อ
สงสัย บ่ได้สงสัยเลยดี
<laughs> นั่นแหละนั่นแหละแม่น้องมดไปนำบ่ลุงเอ้ย
ตะกี้เฮาก็สิมัดผู้เดียวอยู่ ไปอยู่ไสซะ
ลิ้นเฮือนหมู่ แม่ชุดหมู่เนี่ยแต่บางเขียวนะ แม่เนี่ยสีเหลืองนะ
สีม่วงนั้น เดี๋ยวเฮ็ดแล้วแป๊บประมาณชั่วโมงหนึงบ่ฮอดดอกแล้วก็สิส่งตัวน้องมอดเมื่อ มาจับนำซื่อๆมันจับยากน้องไอ้ผู้เดียวมันจับยากก็เลยให้หลานชายให้น้องมอดมาจับซอย
แม่
แล้วก็สิส่งโตกลับเมื่อคือเก่า มาจับเบิ่ง บาดนี่ เจ้าคือโลดนี่เฮาสิมา
ตัวไหนทำไหน
นี่แหละดักเก่านี่ เออลำเก่านี่
รักเจ้า
ได้ที่สมเนาะ
ไม่ก็ยาวคักขนาดบ่ลุงเอ้ย
ยาวครับบอก
เส้นเดียวมันสิพอว่ากูบ่ได้สองเส้นบ่
โอ้ ไม่ได้เป็นไม้นี่เลยบ่
เอาเด้น้องดำ
เออ แม่นบอก
แม่นนะฮักฮักเห็นน้องดำบ่ลุงเอ้ยว่าสิโทรหาเพิ่นอยู่ ตก หลังจากตั้งแต่แม่ย่าเสียก็เห็นเพิ่นบ่ลุงเอ้ย
มาเนาะ
แม่นฮักก็มา คือเพิ่นคอยลงคลิปกูมื้อนี้ โอ้ยบ่ต้องสูงบ่นะ
เฟสเสีย
ฮะ
นี่เฟสเสีย
เฟซไป บ่ได้เสีย กินเฟซใหม่
เฮ็ดหยัง
จักหัว ไปไสมื้อนี้น่ะ มื้อนี้คือเว้นแต่หึงน่ะ น้องดำมาลุงเอ้ยบัดนี้
ก็ไปใส่มาดำ
เออ
คือบ่เห็นโต
คือบ่ค่อยลงคลิปมื้อนี้นะ
ลงคลิปอยู่เดี๋ยวนี้
มันเป็นจังได๋เอา
กำลังเลย โอ้ เราก็บ่สบายดีบ่ลุง
ก็ทางสบาย
เออ ไปจับทางน้องมอสก็ได้ เออ
เดี๋ยวจับให้ดูก่อน
สบายดีป่ะลุง
เอาก็เห็นน้องดำมาลุงเอ้ย ของไผ รถใหญ่
เอาวางให้แน่มื้อนั้น
ตัวฮักก็เห็นน้องดำ น้องดำฮักก็มาบ่ลุงเอ้ย ตัวคราวเดียว 7 นาที <laughs> โอ้ย แต่ละมื้อเจ้าไปไสเกาะบ่น้องดำ
แต่ละมื้อก็
นอนอยู่เฮือน
บ่ได้นอนแล้ว
ไปไส
มื้อวันจันทร์ มื้อวัน
ไปตัดผมบ่เฮ็ดอันนี้แล้ว
ศุกร์นะ
ไปตัดผมบ่เฮ็ดอันนี้แล้ว
โอ้ย
โอ้ย พาน้องดำ ชวนน้องดำไปตัดผมบ่ลุงเอ้ย ตอนนี้กำลังมา มันสิอยู่อยู่บ่เอานี่สิเดียวนี่ อยู่บ่ มาสามคนบ่ลุงเอ้ย บัดนี้เฮ็ดสามคน ตะกี้เฮ็ดสองคน
อันนี้น้องดำมาพี่น้อง
แม่น ต่อบ่ลุงเอ้ย บ่าวขวัญกับบ่าวโม่กำลังมาบ่ลุงเอ้ย
สบาย
กำลังมา
แม่น ตอนนี้กำลังสิแล้วบ่ลุงเอ้ย เราอยู่สองข้าง เฮ็ดเป็นเลี้ยวเป็นเกือบแล้วเป็นที่หอยบ่ลุงเอ้ย บ่าวขวัญกับบ่าวโม่เพิ่นมาบ่ลุงเอ้ย หลายคนบ่ลุงเอ้ยมื้อนี้
ใช้ลวดต้องก็บอกมา
ไอ้ขวัญไปตัดผมบ่
ไป
ไปบ่ ไป สวยกันเฮ็ดลงให้ลายมือ ลายมือลายตีนอย่างแล้วเว้ย แล้วเร็วๆ อ่ะพี่
ลายมือลายตีนว่าจ้า
โอ้ ตัวนั้นคือเขากว่าหมู่ใช่ปะ
ฮะ
ต้องบอซ้อนได้บ่
อ้าว แล้วเจ้าก็ตัดออก เอา
ลักนี่เขานะ มัด
สวยกันเฮ็ดลุงเอ้ย หลายคนอย่างแล้วไวๆ บ่ลุง ไม่ก็เบิดพอดี ยังขาดอยู่จักลำวะ ไม่ก็พอดีเบิดเลยปะลุงไง
พ่อก็ไปตัดใหม่
พอบ่พอกับพ่อสำนีก่อน
พอสำนีบ่ เฮ็ดงามปานนี้มาฮอดมากมากมากเราอะ
เพราะว่าจะสิเฮ็ดแนวใดเด้เฮาก็มัดไปตามนี้ก็บ่รู้ว่า
และมีอีกอันหนึ่งต้องได้ตอกกันนี้ปกติมันจะงาม
ตอกใส่หัวมันบ่เฮ้ย
แม่มันจะงาม เห็นเขาเห็นเขาก็ตอกไป ตอกกูค้นนั่นเนี่ย เ
ตอกสลักมานี่
เอาไม้ไผ่มาเห็ดไม้แปรหันเด้
เออ แล้วก็เกียดออกกว่านี่
แป้บ่
เออ
เด้นะเดี๋ยวสิไปเอา
แล้วก็มาเกียดออกกว่านี้เนาะเอาเหล็กมาไต่เกียดมันมันบ่สำคัญเนาะ
เกียง
จะมีเลื่อยอยู่สาว
เลื่อยเห็นมันเกี้ยงกันเนาะ
เออเลื่อยน้อยนะ
แต่มันเป็นเลื่อยตัดเหล็กเพื่อมันสิขาด
โอ้ย
หล่อบ่ปลาลูกมือนี่มาเท่
ว่าเรื่อยก็ได้บ่เพียงบ่เพียง
บอกคอยมันหล่อซาน
บ่ได้เฮ็ดใส่กับ
กงเอาก็ได้
ปรุงใหม่ใส่ลูก
นั่นน่ะน้องดำนะปะลุงเอ้ย ยังหล่อ
ถ้าเป็นนางปลาลูกเอ้ยบอกอันน้องดำเห็นบอกความเธอได้หัว
แม่น จังมีอีหยังเนาะจังมีความลับกันบ่จักนี่นะ
แน่นี่บอกความจากสิปัจจุบันไม่ได้เลย
เอา
สิบุกล้ามาหาน้องดำเนี่ย
เออ
ตลอด
น้องดำยิ้มใส่ตลอดบ่
แม่ก็น้องมวยเห็นโอ้ยน้องดำมันว่า
เป็นหยังอยู่บ่
เจ้าเป็นนางกับบอกควันมันวะ
ได้เนาะ
สงสัยมีความลับต่อกันเลยน้องดำ
คุณน่ะน้องดำนะปะลุงเอ้ยมีความลับก็บอกควันผู้ใดน่ะปะลุงเอ้ย
ออกมาสิน้องดำ
เอ้ย โอ้ยฮอนน้องมอสขอลาไปกินแล้วปะลุงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องมอสนี่เด้อปะลุง
สบายดี
คันน้องมอสว่าคำใดบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยหลายๆปะลุง <laughs> สบายดี
บอกควันเนี่ยปลาลู
ช่องว่าวควันปะลุงเอ้ย
ปลาลูกเอ้ย